เลขอะไรคะ
3
เอาเขียนค่ะ
ส่งให้คุณครูดูด้วย
ค่ะ อ่ะ ต่อไป
ดาว
นับค่ะ อ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8
เลขอะไรคะ
8
8อ่ะ เขียนค่ะ ชืบโอเค
ไม่ได้อะ
ได้ไหม ได้ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ นับค่ะ ปลามีกี่ตัวหรือปลาตัว
1 2 3 4 5 6 7 8
มี8เหรอ อ่ะ ค่ะ โอเค
8เขียน
8ก็แบบนี้เหมือนกันค่ะ
เหรอ
อ่ะ เขียนค่ะ โอเค เก่ง อ่ะ ต่อไปค่ะ ปูมีกี่ตัวคะ
1 2 3 4 5 6
อ่ะ 6เลขอะไรคะ
6
6เขียนเลข6เลยค่ะ
โอเค
เลข6ยังไงคะ เลข6แบบไหนคะ ชึบ ชึบ โอเคค่ะ
อีกตัวเอาสุดท้าย
อ่ะ ตัวสุดท้ายนับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ใช่
ไหนไม่ใช่สี่นับเกิน
1
1 2 3
4 5
นี่1อ่ะ นับค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
กี่ตัวคะ
9
9ตัว เขียนเลข9ค่ะ
9ไง
9หัวตัวไง
9ข้างบน
ใช่ โอเค เก่งมากค่ะ
อันต่อไป